ัวแบบการทําง,งานเป็นยังไงอะไรเขาส่งสกปมาก็เือแบบโหเราแฮปปี้เลยครับผมว่าแบบจะได้แบบมีอีกหลายทริปด้วยอย่างที่ไปมาไปหัวหินมาครับผมแต่เดี๋ยวจะมีแบบในอนาคตมีไปถึงต่างประเทศแน่นอนใช่ครับผมก็กฝากไว้ด้วยครับผมอย่างผลิตภัณฑ์ของเราคือดูแลในส่วนหไหนอไราครับผมของดังเป็น L I Jelly Pad นะครับผมแล้วก็ตัวพวกแบบ Cleansing Pad นะซึ่งมันเป็นตัว อะถ้ากแยก2แบบอ่ะตัว cleansing pad ก็ะะจะเป็นอตอนเราเช็ดพวก dead skin cells ออกไปก่อนแต่งหน้าหรือว่าก่อนนอนบางทีเราแบบเจอมลภาวะเยอะพวกฝุ่นอะไรเกาะเราก็สามารถทำความสะอาดหน้าได้แล้วก็สามารถมาร์กหน้าได้ไปในตัวด้วยครับเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบหน้าได้ก่อนแต่งหน้าก็คือหน้าเป๊ะปังแน่นอนแบบนี้เลยนี่กล มันโกลหรือเกินต้องขอบคุณอ t s k กินะครับ L I Jelly Pad ปะบอี่มาในพาร์ทเราว่าเห็นล่าสุดมีช่วยบริจาคใช่ไหมครับอ่าใช่ครับผมใช่ก็บ,กบริจาคเราผมก็เป็นแบบอะไรที่แบบเราอยากทำอยู่แล้วเราก็คุยกับพ่อแม่พ่อแม่ยิ่งชอบเลยครับผมเราก็ลุยไปเลยหลายๆอย่างเดี๋ยวเราก็มานั่งดูอีกแหละว,ว่าแบบจะมีที่ไหนให้บริจาคได้อีกเพราะเราก็แบบ สายบริจาคอยากให้คุณบริจาคที่ไหนเขาผมก็เออเป็นเหมือนที่ที่น้ำที่น้ำใช่มันจะแบบน้ำพุ่งอย่าเราก็บริจาคไปนอกจากนั้นก็จะมีเสื้อด้วยครับผมจะมีเสื้อผ้าก็เอาไปให้ด้วยครับใช่แปลว่าจริงๆเราเพิ่งดังก็เห็นนะครับข่าวเห็นข่าวาตลอดโอ้เห็นเห็นตลอดเลยครับผมก็อัปเดตตลอดมีที่ไหนแบบให้ดังไปช่วยได้ดังก็อยากช่วยเป็นไงพอได้ช่วยแล้วความรู้สึกใจดีใช่ครับผมแบบดีใจที่แบบ เ,เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนยิ้มได้ด้วยมันมีอกอทียนคที่เจอยอ๋อมีมีเยอะเลยครับผมใช่เดี๋ยวเนี่ยหลังจากงานนี้เราก็จะไปนั่งคุยกับแม่ละ <c oughs> แบบแม่แม่ที่ไหนตอนน่อดี <c oughs> อ่า <c oughs> ใช่ใช่แล้วก็บริจาคทั้งเสื้อผ้าทั้งเอ่ออาหารเดี๋ยวก็มีเงินเงินครับบริจาคมีไม่ชวนแก๊งเพื่อนหรือว่าพาร์ทเนอร์เราไปช่วยบริจาคบ้า อ่าก็ชวนชวนรวมๆดีกว่าชวนรวมๆว่าแบบเอ้ยแบบเนี่ยแบบใครแบบสะดวกก็สามารถบริจาคได้นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงวไทญ,ญี่ปุ่นกับไทยมันใกล้ไหมญี่ปุ่นกับไทยเหรอครับมันใกล้ไหม<ฆ>ทะไมอะ อ๋อไม่พูดก่อนเนี่ยดีกว่าเดือนนี้ดังเนี่ยไม่ได้อยู่ไทยเลยอ่าดิฉันจะเป็นฝรั่งเ่ะอ๋อไม่ใชไปต่างประเทศเหรออ่า international yeah ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ไทยอะไเงี้ยแต่เพราะว่าแบบเดือนเนี้ยเราห้าสต็อปใช่ป่ะเออสำหรับ the hard killers อย่างเดียวอ่ะแล้วก็เริ่มที่บราซิลไปเม็กซิโกไปนิวยอร์กกลับมาไทายแป๊บหนึ่งมาเก็บของมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่มาเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบไม่ได้ซักแกเปลี่ยนกระเป๋าแล้วก็ แล้วก็ต่อเลยครับผมไปเบนแล้วก็ไปญี่ปุ่นใช่แล้วนี่ก็คือพึ่งกลับไทยแล้วพึ่งกับอากาศประเทศไทยหรือยังครับอากาศอากาศโฉดที่นี่มันร้อนจงเลยที่นี่มันร้อนซะเหลือเกินกับความนับใจเนาะที่ซัพพอร์ตแบบซัพพอร์ตกันไปหลายประเทศเลยอ่าแฟนคลับแฟนคลับใช่ครับผมอ๋อซัพพอร์ตเรียกว่า energy เต็มแน่นอนครับผมเต็มร้อยแบบร้องเพลงขนาดแบบเป็นเพลงไทยเขายังร้องได้ใช่แล้วก็แบบเรียกว่าตื่นเต้นอะที่แบบได้เจอพวกเขาเคยไปที่อื่นไหมคะหรือว่าตอนนี่ไปเป็นตัวเต็มส่วต์วจริงอ๋อยังครับยังเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีไปต่อยครับผมก็เอ่อเดี๋ยวจะมีไปอิตาลีก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีไปเป็นสิงคโปร์ว้าวสั่งไทยไป็นกาเซอแล้ว what's up Thailand นี่ ต้องกลับมาคือสวัสดีประเทศไทย I love Bangkok แล้วคนไทยไป่อะไรนะครับก็ชอบอยู่ด้พไเนี่ย่วาี่จก็คือแบบวาาี่ตงัเลยงี่ส่ตอนที่เห็นในไลน์ว่าเอ๊ะทำไมสันามันแปลกๆอ๋อือรัก MJ ไงอ๋อทุกคนรู้จัก MJ ไหม เอ็มเจก็คือเรียกว่าเป็นเป็นสไปเดอร์แมนกับ MJ ที่เราถ่ายรูปสไปเดอร์แมนกันรีเกรดรับผมซึ่งก็ MJ ก็คือเอาจจริงก็ย่อมาจากไมจุนก็อก็ MJ ไงก็เป็นเป็นเป็นได้หมดเลยอจะเป็นแมรี่เจนได้หรือไมจุนก็ได้ไม่รู้ปกติเขาเรียกเล่นกับนที่รักใช่ครับเป็นปกติแล้ว ตั้งตั้งแต่ปีแรกแล้วนี่ตั้งแต่เจอแล้วตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่เจอที่รักครับเออเล่าหรืออวดอันนี้เหรออันนี้เล่าเล่าอ๋อไม่ไม่เราเรียกเอ็มเจเอ็มเจมชัดอย่าที่รักเออไม่อยากจับหรืออีกอีกอีกชื่อหนึ่งก็ดังจีมีทีวีไม่ไม่เขาคือนี่คืออินเทลเหรอคะหรือยังไงคะนี่อ่านี่ อ๋อโหหาไม่เจอมันเออยัังงงงไไยนี่ใช่ไหมครับอันนี้แบบเป็นเสริมดวงไงอ่าก็เป็นฟิลเสริมดวงแบบบางทีแบบช่วงที่เราดวงตกเราก็ไปเอาได้ใช่ไม่เราอาจจะเป็นเทรนไงใช่ไหมช่วงนี้เป็นเทรนแบบทุกคนใส่ได้แดงอะไรอย่างเงี้ยเสริมสิริมงคลเนี่ยเรียกงานเรียกงานใช่เรียกงานเสริมสิริมงคลก็ ประมาณได้ดได้หมดทุกศาสตร์เลยไหมคะทั้งแบบงานเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมาให้หมดเลยดีกว่าเอออันนี้เราคือบอกเลยแบบครอบครัวดังเป็นสายสายนี่อะไรเงี้ยแบบสายทำบุญสายงูสายอะไรแบบเรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเขาแบบเออนับถือสุดๆดังก็ตามด้วยแล้วมีเรื่องไหนที่เราขอไปแล้วมันแบบว่าวมันได้ดังใจมาขอไปเลยครับ รู้สึกว่าแบบอยากเป็น Presenter s k กินยัางเลยได้เลยรอดูว่าแบบว่าจะปังกว่านี้มากแค่ไหนอ๋คครับผมขอบคุณมากทุกคนขบ็วิคราณผมได้เลยครับ